ข้าวปุ้น อย่าสนนะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอย่าสนนะข้าวปุ้น อย่าสนได้ไหม โอ้ยอย่าเถอะอย่าอย่าสนอย่าสนอย่าสน อย่าสนนะข้าวปุ้นอย่าสน อย่าสนอย่าสนไงอย่าสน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  ฮะเป็นไรอย่าสนนะ อย่าข้าวปุ้นอย่าสนสิ ข้าวปุ้นห้ามสน ห้ามปุ้นห้ามสนเข้าใจไหมข้าวปุ้น อยู่กับเจ้าของเรื่องไง อย่าสนนะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอย่าสน ข้าวปุ้นอย่าสน นี่อย่าสนยังจะสนอีกเหรอ ซน ซน ซนเนาะซน
ถ่ายคนสวยสิ
ฮะ
ถ่ายคนสวย สวยจังเลย
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปั้นอย่าซนไปข้างนอก อย่าซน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  อย่าซน เข้ามาเข้ามาเข้ามา น่ารักเกิดอะน่ารัก เงียบงบงบยุบยุบยิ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 บ ข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปั้นเรียกข้าวปุ้นเฉย
ข้าวปั้น ข้าวปุ้นไม่ได้มา
ครับน้องข้าวปุ้นไม่ได้สบาย น้องข้าวน้องข้าวปั้นไม่สบาย แต่ข้าวปุ้นน่ะสบายอยู่แล้วเพราะไม่มีไข้ แต่ข้าวปั้นน่ะไม่ได้สบายข้าวปั้นไม่สบายไงข้าวปั้นก็เลยต้องมากินหญ้าเนี่ย ใช่ไหมข้าวปั้น อหย่างนะเขาเหมือนเขาบ้านบอกเขาบอกว่าอหย่างน้อยังกับเราเท่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เอาข้าวปั้นดีกว่าหนูไปข้าวปั้นเรียกมันกินละ ข้าวปั้น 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 ข้าวปั้นสักไหม ข้าวปั้นหันหน้ามาหน่อยข้าวปั้นข้าวปั้น เมียว เมียว ข้าวปั้นเอาข้าวปั้น ข้าวปั้น
อืม
เอาไอ้งัวเอ็งอยู่นี่หรอกเลย
ฮะ
ไอ้งัว
เลย
นี่ไงอยู่กับลูกมัน เอิ้นอย่าไปเข้าซีนดิเห็นน้องเขาเข้าซีนก่อน เฮ้ยข้าวปั้น อย่าไปขู่เขาสิเขาทำอะไรให้เธอก่อน เฮ้ย ไปขู่เขาอีก จะไปขู่เขาจะไปกินน้องอีก มันอยู่นี่เองเหรอไอ้งัว นึกว่าไปบ้านคนอื่นซะงั้น งัวบอกอย่างน้อกู เสือกแค่ขี้นี้ เจอแล้วไอ้งัวงัว หึ ใช่ไหมเราเจอแล้วเราเจอเธอแล้ว เราเจอเธอแล้วไอ้งัวไม่ต้องมาเนียน <laughs> บังเอิญไปเจอ ตามน้องไปเอา นั่นมันไอ้งัวนี่หว่าคุ้นๆ ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเนาะ อย่างเงี้ย โชคร้ายงัวมาก งัวบอกไอ้เหี้ยกูโชคร้ายจัด ไม่น่าไปบอกเจ้าของแน่ ถ้าผมอยู่นี่ งัวไม่ต้องเนียน อืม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 อะไรอะไรฮะข้าวปั้น เงี้ยว อ้าวไม่สนใจ ไม่สนใจเรา ไม่งั้น ตือดีดึงตือดีดึงตือดีดึงตือดือ ตือดีดึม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  ตือดีดึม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  ไม่ทำอะไรนั่นน่ะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ตากล้องต้องถ่ายเองเจ้าของช่องต้องถ่ายเองแต่ด้วย เจ้าของช่องต้องถ่ายเอง ทำเองอีก เป็นปัญหาเนาะ ไม่มีตากล้อง เจ้าของต้องเป็นตากล้อง อืมแคปแมน เอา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  เอาเข้าบ้านยัง นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อย่าไปยุ่งกับเขา ว่า ข้าวปั้นมัน อุ้มตลอด อย่าอย่าแตะอย่าแตะเครื่อง ดูท่าดูท่า ท่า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  ห้าดีเลยห้าเมียว โอ้ยังจะไปกัดเขาอีก ข้าวปั้น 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 เอาฮะฮะฮะ ฮะ มีลมตามไหมเฮ้ยข้าวปั้นข้าวปั้น ข้าวปั้นลูก ข้าวปั้นข้าวปั้น กระพัน อืม อืมอยากจะไปถีบอีกโอ้อย่าอย่าถีบอย่าถีบเฮ้ยอย่าถีบโอ้นั่นจะน้ำหน้าจะน้ำหน้าถีบอยู่นั่นแหละถีบอยู่นั่นแหละ เตะเป็นรอยเลยลุง เตะเป็นรอยเลย รอยน่าจะรอยเล็บ ถ่ายได้ถ่ายได้ อืมอืมอืมเฮ้ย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 เขาปั้นเขาปั้นหนูไอ้ไอ้หนู จับไว้ได้เด้อ จับไว้ได้นะ บอกอย่างเนาะ อ้าวหายไปไหน ยังไง ยังไง หนูเจอไอ้งูอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะหนูเจอไอ้งูอยู่ตรงนั้น นั่นน่ะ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 ตรงที่หนูชี้อ่ะไอ้งัว ได้มาแล้ว เอ้า หงเนื้อของตัวเลยไอ้ปุ้นเอ้ยไอ้ปั้น หรือปุ้นอยู่นั่นแหละ ปุ้นบอกอะไรวะผิดอะไร ปุ้นบอกกูผิดอะไรวะ อ่าคลิปนี้เป็นของอย่างนะครับผมเอ้ย นั่นน่ะ
จับเสื้อ
จับแต่ไอ้ข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปั้น เรียกแต่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นบอกกูรำคาญมึงแหละไอ้มนุษย์ ไม่ต้องคูเลย นี่ไงข้าวปุ้นอยู่นู่น นี่ข้าวปั้นข้าวปั้น ป้าป้าป้า เงี้ยมค่ะเงี้ยมเงี้ยมเงี้ยม กองกอง เงี้ยว เป็นไรข้าวปั้น อารมณ์ไม่ดี น้องอารมณ์ไม่ดี น้องอารมณ์เสีย ข้าวปั้นอารมณ์เสียใส่ใครอ่ะ ข้าวปั้นอารมณ์เสียอะไรอ่ะอืม อารมณ์เสียอะไรอ่ะ ข้าวปั้นอารมณ์เสียพี่หญิง อืมเป็นไร อืม ครับ ข้าวปุ้นอ๋อ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอันนี้ข้าวปุ้นนะครับผม เออข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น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  ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อืม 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 เงียบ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  เงียบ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 อื เหยียบเชือกอยู่ ยังบ่รู้
หืม หืม
เมื่อกี้เหยียบเชือกน้องเชือกน้องอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เหยียบเชือกน้องเมื่อกี้เหยียบอย่างนี้เลย ข้าวปั้นอารมณ์เสีย วันนี้
ไม่เป็นครู
ไอ้โจ้หายตัว
ไม่ยอมกินข้าวอ่ะ ไม่เอาข้าวให้น้องกินนี่น้องเอาไปตั้งตรงนู้น
ไม่
ยกมันไปนะ
ข้าวปั้น อ่ะนี่เหรอข้าวเธอ น้องกินยังงัดหรือเปล่า น้องจะกินหรือเปล่าลุง หืม น้องก็จะกินหรือเปล่า ไม่รู้ ลุงน้องกินหรือเปล่านั่นน่ะ นะขอยกห่างกันเดี๋ยวใช้การซูมเอา เงียบ ข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นกินดีข้าวปั้น มึงก็กินดิเว้ยข้าวปั้น ข้าวปั้นมึงก็กินสิเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมึงจะสนกันไปแล้วนะ
วันนี้ลูกมันจะไปโรงเรียน
โอ้น้องไปอันดามันน่ะ ขอ ขอจบไปคลิปคลิปไปถึงแล้วเนี้ยแค่นี้ฮะ จะสิบห้านาที